หน้าไปเร็ววัฒนาไกเรียมเร็ว
ไอ้เกมเคยเลี่ยมกับเดี๋ยว กูยับโตแบบเดียวตา
เร็วยับโปนมึงเนี่ยมาอีนวล
โอ้กูปิดกูกูปิดลาว
คือเรียกว่าก็เร่งไม่ดีเร็วอัดเป็น อัน อัด อัดอัดอัดเป็นอัน
ไปได้ดีไป
ไปเร็วน้องวัฒนาไกเลี่ยม เร็วเร็วเร็วแต่วัฒนาไกเลี่ยม เดี๋ยวเราก็ดู ม่านหน้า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 ของวัฒนาไก่เลี่ยมก่อนนะครับ นี่ครับบ้านของวัฒนาไก่เลี่ยม โอ้ไม่ใช่ครับหลังนั้นครับหลังนั้นนั่นหลังนี่หลังเงียบ มาก โอ้รวยมากครับค่ายมวยจอวัฒนา ก็อยากเรียนมวยมาเรียนได้ครับหลังนี้ครับ เร็วๆครับน้องวัฒนาไก่เลี่ยม
แบบเดียวนะครับจะเก็บ
คิดถึงน้องบุ้งอยู่ครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยจังนะครับ โอ้อีกรอบนะครับวัฒนา วัฒนาไก่เลี่ยมครับ
รอบก็พลาด
อีกรอบนะครับวัฒนาไก่เลี่ยม วันนี้ท้องฟ้าสวยนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยครับว่ากากไม่กาก
เก็บครับผมว่าคุณไปตั้งกล้องแล้วคุณมาช่วยจับเก้าอี้ดีกว่าครับ
ตั้งกล้องหน่อยครับ
ตรงนั้นครับ มาตั้งตรงนี้มา
ไม่จับไม่ได้หรอกครับ
ไป
ยกประตูบอลก่อนครับ ถ้าผมไม่ ถ้าผมไม่จับไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้ครับไป
เดี๋ยวครับตั้งผมตั้งเองผมตั้งเองครับกล้อง
มานี่ก่อน ดูว่า ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคไปจับไม่นอนไหมครับไปจับตรงนู้นครับเดี๋ยวคนจะไม่เห็น
ถ้าใครถ้าใครอยากรู้ว่าผมเป็นใครไปพิมพ์ใน
ไปเถอะครับ
ในเฟซบุ๊กว่าผมนี่เก็บบางเวลาครับเดี๋ยวก็รู้เอง
นั่นบอกจาก ยูทูบ กันเนอะไป จากตรงนี้
ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนผมก็แอดมาได้ครับ คนนี้เป็นวัฒนาไก่เลี่ยมนะครับ ไก่ก็เลี่ยมครับแตงเดียวเลือดออกครับ เมื่อกี้ผมยกมาจากตรงนู้นครับ
จับไว้แน่นๆลูกเก็บ จับไว้แน่นๆตั้มไปเจ้า ยูทูบ
เร็วๆครับน้องวัฒนาไก่เลี่ยม
พลาดครับ พลาดไม่ได้
ตัวจับเลยเลยครับตัวตัวตัวครับ เมื่อกี้ลมพัดแรงไปหน่อยครับ
เลยดีกว่าครับรอบนี้กูจะตีด้านล่างแล้ว
ถ้าใครอยากรู้ว่าผมเป็นใครไป ไปค้นหาเพื่อนได้ครับที่ ผมนี่เก็บบางเวลาครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนผมก็แอดมานะครับ อันนี้ก็ชื่อไอไอไอปอปูโอเคปะนะครับ เป็นเด็กชายไก่เลี่ยม
ซื้อนะครับ
เดี๋ยวครับตั้งกล้องตรงยังครับ
กูจะใช้ท่าใหม่กูไม่เล่นแล้วตีลังกาเหี้ยอย่างนั้น
มึงจะเตียงกลางกดสนุกเหรอ เร็วๆครับ พัฒนาไก่เรียบ ขอสักรอบได้ไหมครับเบ็ดเร็วๆประมูลจันไปดังเราเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ก็ปรับกล้องนิดนึงนะครับ โอ้ยครับตีมากครับ พัฒนาไข่เลี่ยมครับ ก็รักรอบกันนะครับ รักรอบกัน ผมเบ็ดเล็กๆครับฟุ้งจูงครับ เอาเบ็ดจุงๆหน่อยได้ไหมครับ
พอแล้วครับเหนื่อยมึงไปตายมึงไปครับ
ไม่ตายครับ
ไปครับ ใจอะไรจะคิดครับ ความสามารถแต่ละบุคคลมันมีเยอะครับ นี่คือกอเก็บโอเคป้าครับ เฮียแม่งดิตีลังกาใหม่ครับเอาให้ได้ครับ ชาว YouTube ไม่ยอมนะครับ แล้วก็ตีลังกาลงไปครับโอ้ยเฮียเทพมากไอสัตว์
เดี๋ยวดีครับ ก็มาอีกแล้วครับ
ม้วนม้วนตีลังกา โอเคครับลาลาลาชาวแฟนเพจนะครับ
พัฒนาไก่เลี่ยมครับ
พ่อเงือสัตว์ มันเปลื้อเหรอ มีเรื่องเหรอ
อะไรมึง
ลาชาว YouTube ดีๆครับแม้นคนชาว YouTube ไม่ยอมครับ
ในวันนี้ผม ก็จบเพียงการ
ดูดูกล้องครับดูกล้องครับ
วันนี้ผมก็
มันจะไปดูทางไหนมึงอะตาเลยเหรอ
วันนี้ผมก็จบการถ่ายทำเพียงแค่นี้ครับ
ครับ
พัฒนาไก่เลี่ยมเป็นพระเอกมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับแค่นี้นะครับ บาย